ไส้ตันค่ะไส้ตันพี่น้อง ลวกไส้ตันไว้เนาะค่ะพี่น้อง มาเอาไปยำไปจิ้มกับแจ่วเด้อจ้าพี่น้องไส้ตันไส้ตันไส้ตันหมูจ้าพี่น้อง ไส้ตันหมูจ้า ของแซ่บของแซ่บพี่น้องไส้ตันไส้ตัน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายพามาเบิงยายลวกไส้ตันไว้พี่น้อง ไส้ตันหมูเนาะค่ะเนาะยายสั่งมาใหม่ๆสดๆนี่ล่ะจ้าก็เลยมาลวกไว้เนาะพี่น้องเนาะถ้ายำถ้าลวกจิ้มกับแจ่วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่บ่แม่นน้อยเดะพี่น้อง ขายบ่แพงอีกต่างหากเด้อจ้านี่เพียพี่น้อง ไส้ตันไส้ตันเบิ่งแหน่ว้ายเป็นอิหยังนี่พี่น้อง <laughs> ไส้ตันไส้ตันค่ะมาเอามาเอาพี่น้องเบิ่งแหน่เป็นอิหยังเนาะนี่นี่นี่ <laughs> ไส้ตันพี่น้อง <laughs> ลวกไว้ลวกไว้พี่น้องเพียกระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดาพี่น้องไส้นะคะไส้ <laughs> พี่น้องไส้ตันไส้ตัน ของแซ่บเนาะค่ะเนาะพี่น้องเพียพี่น้องกับแกล้มอย่างดีเลยเด้อจ้าเด้อผู้ใดบ่ทันได้กับแกล้มมาเอาไส้ตันไปยำเด้อจ้าไส้ตันพี่น้องไส้ตัน อันนี้ลวกไว้ก่อนนะจ้าพี่น้อง เวลาเราจะกินเราก็ค่อยแบ่งเอามายำมาหยังไปลวกใส่เครื่องเทศอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ลวกไว้ซื่อจ้ะนี่ค่ะบ่แพงเด้อพี่น้องหมดนี่เทิงตับเทิงดีพี่น้องรวมแล้ว10ยูโรหนึ่งค่ะพี่น้องโอ้ยผู้ใดมักกินคือยายนัดบ่จ้าผู้ใดมักมาอยู่ใกล้ยายนัดเด้อแบบนี้พี่น้องมึงเนี่ยเอ้ยโอ้ไส้หมูนะคะไส้หมูค่ะไส้ตันหมูค่ะ มาเอานะคะมาเอาค่ะ เอาไปยำก็ได้ต้มแซ่บก็ได้ค่ะ เวลาเขาลวกแล้วจั่งซี้เราก็เอาไปย่างได้เนาะจ้ะพี่น้องเอาไปหมักย่างอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะนี่ค่ะของแซ่บของแซ่บอีสานพี่น้องอยู่บ้านเฮาว่าซั้นแพงว่าซั้นเด้พี่น้องอันเคยไปถามอยู่ร้านอาเซียอยู่จ้ะกิโลหนึ่งบ่แม่นน้อยบาทเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ยายไปสั่งพิเศษเลยค่ะเด็กเส้นเด็กเส้นค่ะพี่น้องได้ไส้ตันมาพี่น้องสดสดใหม่ๆเลยค่ะมาเอามาเอาจ้าพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าคลิปนี้จ้าสวัสดีค่ะ ไส้ตันหมูลวกค่ะ ไส้ตันหมูตอนนี้ยังไม่ได้หั่นนะคะ อุ้ยพี่น้องมาเอามาเอา ไส้ตันไส้ตันไส้ตันค่ะไส้ตัน มาเอาไปยำนะคะ